สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องฟอร์ดหญิงเล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้เล็กจะพามาชมรถหล่อๆคันนี้นะคะ เป็นรุ่น XLS นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาตัวรถก็อยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ เสริมหล่ออะไรกันบ้าง เรามาชมกันเลยนะคะ สีแดงเด่นๆแบบนี้เรามาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ด้านบนตัวนี้ก็ทำเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะทำมา3สีด้วยกันเลยค่ะ ก็เป็นสีดำด้านสลับกับสีดำเงา สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เดินขีบแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับม้าสีแดงเด่นๆแบบนี้นะคะ ขยับมาในส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้านี้เรามีการทำสีนะคะทำเป็นสีแดงเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวอักษร FORD เป็นสีดำตัดแดงนะคะ อันนี้ลูกสังเกตได้ว่าคันนี้ลูกค้าเน้นตัดแดงเป็นหลักนะคะ ตัดกับสีดำดูหล่อขึ้นมากเลยนะคะ ขยับมาในส่วนของกันชนค่ะ กันชนนี้ก็มาเป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะคะ มาพร้อมไฟหรี่แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็มีกันแข้งกันแข้งตรงนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ ถ้าเราอยากได้สีดำก็ทำเป็นสีดำได้ค่ะ อันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นสีแดงเราก็จัดให้ค่ะ เป็นสีแดงค่ะ ขยับมาในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างเห็นไหมคะ เด่นๆคิ้วล้ออันนั่นเองค่ะ คิ้วล้ออันนี้ทำเป็นสีแดงเลยนะคะ เป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วแบบหมุดค่ะ มาพร้อมกับแม็กค่ะ แม็กตัวนี้ก็เป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะคะ เป็นยางของโอตานิ ส่วนแม็กก็จะเป็นแม็กของแวมไพร์นะคะ ตัวนี้ออฟเซ็ต-44 นั่นเองค่ะ ในส่วนของลายแม็กก็จะเป็นสีดำตัดเงินแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีการยกขึ้น 2 นิ้วนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกโยงนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยใส่โช้คมาให้ด้วยนะคะ อันนี้มีการเปลี่ยนใส่โช้คมาให้นะคะ เพิ่มเติมมาให้ตรงนี้ด้วยค่ะ ขยับมาในส่วนของด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างตรงนี้เริ่มจากด้านบนกันเลยค่ะ ด้านบนก็จะใส่เป็นราวหลังคาเพิ่มเติมมาให้นะคะ ขยับมาแล้วก็มีลายสติกเกอร์สวยๆแบบนี้สาดไปถึงด้านท้ายของตัวรถเลยนะคะ เป็นลายม้าสีแดงเด่นๆแบบนี้กันไปเลยค่ะ ขยับมาในส่วนของบันไดข้างค่ะ บันไดข้างอันนี้จะเห็นลวดลายเป็นสีแดงเด่นๆแบบนี้นะคะ บันไดนี้ก็จะเป็นของ TWI นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายอันนี้เสริมหล่อด้วย roll bar เหล็กของ Hamer ค่ะ เป็นแบบแขนยาวท่อคู่แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ มาดูด้านท้ายกันต่อค่ะ ด้านท้ายอันนี้เราใส่ครอบกระบะท้ายนะคะ สีดำด้านแล้วก็มีตัวหนังสือสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็เด่นๆกันไปเลยตรงนี้ค่ะ ตัวอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีแดงเด่นๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ ขยับมาค่ะ ในส่วนของกันชนค่ะ กันชนอันนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะคะ นี่เลยพร้อมห่วงลากจูงสีแดงเด่นๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้หล่อๆคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะเล็กก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้เล็กด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรกลับไปด้วยค่ะ ที่เบอร์ 095-1656624 นะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ